ดีครับ วันนี้มีกีตาร์รุ่นใหม่มาอีกแล้ว ตัวนี้ไอตัวนี้นะ ผมก๊อป <laughs> กีตาร์ตัวเองนะครับ ก็จะเป็นผมก๊อปตัว M07 นั่นเอง เท่ากับว่าตัวนี้จะเป็น M07 Plus นั่นเองอ่ะโอเค ตัวคำว่า Plus มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างอ่ะผมไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยของมันเพิ่งมาส่งเมื่อเช้า ผมก็รีบทำงานออนไลน์แล้วก็รีบลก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 ยกมาเลยนะครับ ก็อาจจะมาเปิดดูพร้อมพี่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันผมก็ยังไม่ได้ดู แต่ว่าผมอ่ะเป็นคนวาง แบบเองนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ดูงานจริงนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรก มีทั้งหมด 4 แบบนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น OM อ่ะ OM อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าทำไมมันถึงเป็น M07 Plus แล้ว M0 มันต่างกับ M07 Original ยังไงนะฮะ Original ก็มีอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง จริงๆอ่ะ ผมเสียดายมากเลยนะ ผมสั่งทำ pickguard สำหรับ M07 Plus ไว้แล้วด้วย แต่ว่ามันมาถึงไม่พร้อมกันนะ มันคนละโรงงานM07 Plus เห็นใช่ไหมว่าเขาเคลือบเงา เอออ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมดึงก่อน โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห เป็นไง <laughs> โคตรสวยเลย โอ้โหโคตรสวยเลย ดูนี่ แล้วก็ผมอัปเกรดไม้มาด้วยนะครับ ผมเพิ่มแผ่นหนึ่งอีก180 บาทนะครับ คือเพิ่มทุกอย่างก็คือคำว่าพัดก็อัพทุกอย่าง ก็ผมก็ทำอะไรสนุกสนุกเป็น inlay เรืองแสงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกทีนึง อันนี้ผมมาโม้ให้ฟังก่อน นี่คือทรง OM โหขนลุกโห โหโคตรโอเวอร์เลย โคตรขี้โม้เลยดูดิ นี่ดูโห โห นี่ โอ้โห นี่ ก็คือเท่าที่เห็นก็คือ อันนี้จะเป็นเพิ่ม armrest เข้ามา เพิ่ม armrest เป็นมะฮอกกานีเข้ามา ใส่ binding เป็นมะฮอกกานี ทำเป็นเคลือบ gloss ทั้งตัวเลยนะครับ เคลือบ gloss ทั้งตัวเพิ่มความหรูหรา โอ้โห ส่วนหลังข้างจะเป็น solid rosewood นั่นเองนะ ดำปี๋เลยเป็นไง ดู grain ด้วยนะ ดูเกรดไม้ด้วยดำปี๋เลยนี่ โอ้โห เป็นไง โคตรสวยเลย นี่ตัวแรกนะ นี่ ให้ดูก่อน นี่ M07 All Solid Plus นะครับ คือตัวเนี้ย <coughs> ผมเคาะราคามาแล้วนะ มันสุดได้อยู่ที่ 7,350 บาทนะครับ เดี๋ยวมันจะมี pickguard เดี๋ยวถ้าใครซื้อตอนนี้อาจจะได้ pickguard แบบปกติแบบ M07 ปกติก่อน ก็คือเป็นยางเจลนั่นแหละ แต่ว่า M07 Plus อ่ะ ผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นสกรีนตัว M นะฮะเป็นสกรีนตัว M ฝังด้วยเปลือกหอยนำเข้าจากต่างประเทศเลย แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค อันนี้ OM นะ OM ก่อน โอ้โห โอ้โห ตัวแรกนะ โคตรขนลุกเลยว่ะ โคตรสวยเลย โอเค ช่างมันนะ เกรดไม้บางทีมันก็ไม่เหมือนกันหรอก ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าผมเพิ่มมา เพิ่มเกรดไม้แผ่นหน้าไปอีก180 บาทนะให้เขาคัดมาหน่อย เพราะว่าเพราะเดิมทีตัว original อ่ะเขาก็คัดเกรดมาอยู่แล้ว อันนี้เพิ่มไปอีกหน่อยนึงก็จะได้ที่มันมีความสะอาดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยว อันนี้สียอดนิยมของ M07 ตัว original โหโคตรตื่นเต้นเลยว่ะ โอ้โหเป็นไง โอ้โห โอ้โหโคตรสวยเลย โห โหเนี่ยพอเวลาเปิดดูพร้อมพี่ๆนะมันโคตรตื่นเต้นเลยอะ โอ้โหเป็นไง ร้องไห้ไหมน้ำลายยืดไหมพี่ น้ำลายยืดไหมโอ้โหดูนี่เป็นไงดำปีเลยนี่ rosewood ดำปีเลยเดี๋ยวผมค่อยลองนะคอเป็น diamond นะฮะ เป็นเคลือบ gloss ทั้งตัวเลยนะครับโอ้โห โคตรโอเวอร์เลยว่ะผมโคตรขี้โม้เลยว่ะ โอ้โห คือโรงงานนี้ผมบอกให้ว่า สีนี้สีไม้ว่าโอ้โหแล้วนะมาเจอสีนี้โอ้โห ผมว่าพังนะรอบนี้ไม่น่าพอนะ ผมว่ายอดขายน่าจะ โอ้โหเป็นไง นี่แค่ OM นะอุ้ยโทษขออภัยที่ใช้เท้านะครับเพราะว่ามือผมไม่มีนะ อ่ะผมทำแค่สองทรงนะครับอันนี้เป็น OM จะขนาด40นิ้ว แต่ถ้าเป็น Dreadnought ผมจะไม่รุ่นนี้ผมจะไม่ทำ Dreadnought Cutaway นะครับผมเบื่อแล้วแต่ว่าเดี๋ยวล็อตหน้าผมจะเพิ่มทรง GA ใครที่แบบเฮ้ยอยากเล่นทรง M07 ทรง GA อ่ะโอ้โห โอ้โหมันโคตรสวยเลย ผมโคตรขี้โม้อีกแล้วนี่ โม้จัดเลย โหน้ำลายยืดไหมพี่นี่ โอ้โห โคตรสวยเลยอ่ะ นี่อีเลเรืองแสงด้วยนะ สรรหาจริงเลยผม ก็อยากจะทำอะไรมันแปลกๆเฉยๆนะครับ อีเลเรืองแสงก็ไม่ได้เพิ่มต้นทุนด้วยนะไม่ได้เพิ่มต้นทุน โรงงานเขามันสะท้อนแสงว่ะโหดู rosewood ดำปีเลยดูเกรดดิ โห โอ้โหดูดิ เนี่ยมี armrest แบบเนี้ย armrest ตัวเนี้ยไอ armrest ตัวเนี้ยผมบอก ด้วยสัตย์จริงเลยนะผมเพิ่มมาอีก450บาทนะครับค่าทำ armrest แต่ว่าถ้าเป็นไม่ใช่ผมนะไม่ใช่แบรนด์โมดที่ co กับบริษัทนี้ถ้าเป็นเจ้าอื่น เขาค่า armrest อ่ะ 1,400แต่ว่าพอดีผมค่อนข้างที่จะหล่อนะครับโรงงานเขาชอบความหล่อผมก็เลยเหลือให้450นะครับค่าประกอบ armrest แล้วดู450บาททำ armrest แล้วดูเกรดไม้เขา โอ้โหเป็นไง นี่450บาทโคตรถูกเลย armrest เอาโอเค <laughs> เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปกันใหญ่อ่ะอันนี้จะเป็น dreadnought นะ โอ้โห dreadnought เป็นไง โอ้โห น้ำลายไหลไหม คือผมตื่นเต้นของผมไปเองนะ พอไป โอ้โห M07 พัด M07 เดิมก็ แย่แล้วนะมีพัดมาด้วยโอ้โหตายนี่โคตรสนุกเดี๋ยวดูสีไม้กันบ้าง สีไม้กันบ้างนะ โอ้โหผมบอกเลยว่า ไม่แพงนะครับ ที่ราคาที่ผมเคาะมาให้อะราคาที่ผมเคาะมาให้คือไม่แพงเลย ดูนะ ดูความพรีเมียมนะครับ ยอดจริงๆเลยอ่ะผมรักตรงงานนี้เลย โอ้โห เป็นไง โอ้โห เป็นไง ความสะอาดเขาดิ โห สุดยอดจริงๆเลยอะ นี่ โห rosewood ดำปี๋ทุกตัวเลยเว้ย นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม เสียดายนะว่า pickguard มันยังเสร็จไม่ทัน ก็ถ้าใครซื้อแล้วก็ขี้เกียจ มานั่งรอ pickguard ก็เดี๋ยวส่งก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวของเข้าแล้วเดี๋ยวผมส่งตาม รับรองว่า มันจะเข้ากันมาก เพราะว่าผมสั่งตัดพิเศษมาสำหรับ M07 พัดนะครับ pickguard กันรอยเป็นแบบยางนูน แล้วก็ ฝังด้วยเปลือกหอยนำเข้าสั่งยากเหมือนกัน เพราะว่าใช้ เครื่องประดับชิ้นใหญ่นะฮะ โอเค เป็นไง ผมฝากแบรนด์ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมฝากตัว M07 พัดไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะเล่นให้ฟังแล้วกัน เขาจะมีความต่างกว่ากับ M07 Original อยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็ต่าง เพราะว่าใช้ไม้คนละชนิดกันนะครับ ถ้าเป็น M07 ปกติจะเป็นหลังข้างมะฮอกกานี แต่ว่าพัดผมจะเลือกใช้เป็น rosewood นะฮะ ใช้เป็น rosewood แล้วก็เป็นเคลือบ gloss ทั้งเคลือบเงาทั้งตัวนั่นเองนะครับ อย่างอื่นก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแค่ไม้หน้าผมเพิ่มมา180 บาท ก็ไม่รู้เหมือนกันหาเรื่องเสียเงินทำไม เพราะว่าเดิมเขาก็ดีอยู่แล้ว ก็เผื่อมันจะดีขึ้นไปอีกนะครับ โอเค แต่ก็โหดอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมเคลียร์สต็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอดึงเชงก่อน อยากให้ pickguard มานะครับ ผมว่าผมออกแบบมามันจะสวยมากเลย โอเค แต่ถ้าใครไม่ชอบแปะก็หวดได้เลย ก็แจ้งผมนะ พี่ผมไม่รอแล้ว pickguard อะขอเป็นส่วนลดได้ไหม ได้ เดี๋ยวผมลดให้นะครับ เรื่องราคาถ้าไม่เอา pickguard นะ จัดได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวว่ากัน